โอเคพูดถึง
หายแล้ว
จะให้มีอะไรเพิ่มนะนอกจาก พี วี พี แล้วอยากมีอะไรเพิ่มปะ
ฮะ
มีอะไรเพิ่มมีอะไรเพิ่ม
สอนวิธีเก็บอาร์ พี
ขอทีละคนขอทีละคนเอาใครก่อนเอาใครก่อน
เออ เออคุณบีนะครับ คุณพีไอ้เหี้ย
พีพีพี
คุณพีก่อนแล้วกันคุณพีก่อนแล้วกัน
สอนวิธีเก็บ อาร์ พี ไปเลย
อื้อหือไม่เหลือละ อาร์ พี ทำมาหมดละ
<laughs>
ทุกวิธีกูทำมาหมดละ
โอ้ย
ถ้างั้นก็สอนวิธีเอาชุดกันแชมป์ก็ได้
เอาชุดแกนแชมป์เหรอ
ไอ้ยา
ใช่การแชมป์
ชุดแกนแชมป์เลยนะเว้ย
เอาไงใช้โปรหรือใช้อะไรใช้โปรเอาของเหรอหรืออะไร
มีมีด้วยเหรอโป
โปโอ้โหเล่นโปทำไมต้องเล่นโปด้วย
ของของ เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กยืมโหลดไปหมดเลยนะเนี่ย
ก็เห็นบอก
เออรู้เลย
สอนวิธีเอาของมันต้องมีโปรอะไรทุกอย่างอ่ะอ๋อไม่มีใช่ไหม
จริงๆเราต้องจะทำอย่างนี้นะเพราะว่าเราสามสิบวันเนี้ย
อ๋อ ไอ้นี่ดีกว่า
กำหนดสามสิบวันเนี้ยเราต้องได้ชุดแกนแชมป์เงี้ยโดยการ
อืม อ๋อก็คงไม่ได้นอนก็คง
โอ้ โห
คงไม่ได้นอนอ่ะอย่างนั้นคงไม่ได้นอน
เออเออ เออเออเออตายหาอยู่หน้าคอมอ่ะ
<laughs>
อ๋อแล้ว
โหดร้าย
โอเคนะครับ
เราเล่นเราเล่นไม่ต้อง
แล้วพูดถึงคนต่อไปเลยครับคุณโรสเลยว่ะครับ
เอาอย่างนี้ว่ะ
สวัสดีครับ
ต้องการ ต้องการมีอะไรในสิบสองหางไหมครับ
No.
ฮะที่สองหางเหรอ
เคยเคยเคยเล่นกับเขาไหมเนี่ย
เล่นเล่นเล่น
ไม่เคยเลยนะ
เล่นนี้แม่งจำได้อยู่นะไปเล่นเลย
อ๋อไอเนี่ย
โกหกคนดูหรือเปล่า
จะขอ จะขออะไรดี
เล่น <laughs> ก็แค่
เคยเคย
อยู่
เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น
เคยลงคลิปอยู่นี่
เคยเคยลงอยู่
อืม เคยลงอยู่ครับอยู่กิวอะไรครับ
คิวของป๊าป๊าครับ
เออ The Dark
The Dark
ชื่อสั้นๆของน้องทราย
The Dark
อืม
The Dark Knight สองอ่ะเออเพิ่งเล่นจบไปเมื่อวานนะฮะ
อืมคนละอันเว้ย
อืม เอ้ยคนละเกมมันมั้ยเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออผมเพิ่งเพิ่งเล่น Dark Souls จบเมื่อวานเองเอ้ยสองวันที่แล้วเอง
เออไม่ แม่งไปไกลแล้ว
ก่อนพัง Dark Souls หนึ่งนะไม่ใช่ Dark Souls สอง
นั่นเนี่ยแม่งเข้าคนละประเด็นแล้วไง
ผ่านเลยคนนี้ผ่านเลยต่อไปแหม่มเลย
อ่าฮะ
โหดร้ายอ่ะ
ผมเหรออยากมีอ่ะ
มีอะไรมีอะไรนอกจาก พี วี พี แล้วมันเห็นหนึ่ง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 เป็นหลายๆคลิป
อ่า
ลงดันดีกว่าเฮียเออผมอยากได้ลงดัน
นั้น
ลงดันแบบเดี่ยวดันน้ำเลยมั้ยเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นเลยพี่
ต่างๆโอ้โหลงเดียวลงคนเดียวไหมเฮีย
โอเคเดี๋ยวหาโหลดโปรหน่อยมั้งเดี่ยวดันน้ำ
เอาแล้วโปรใหม่
ไปสั้นเดียวนั้นนะ
มา โปรโปรใหม่
ไม่ไหวจริงๆใบกะลาเอาไม่อยู่
เดี๋ยวแล้วโปรไปกันแล้วเปิดร่างทองเออ
ตีทีเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยวันนี้
โอ้ ยว่าไททันฟองบวกบวกบวกยากระต่ายไหม ว่าโปนี่ดีกว่าว่าโปไอ้นี่เลยว่าโปเรียกเรียกเทพทั้งหกมาสู้ด้วยกันเลยดีกว่า
ไม่เหลือ โอ้โห
อืม เอ๊ะ
งั้นก็เยอะไปฮะ
เราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราเราต้องให้เขาไปนอนกันดีกว่ามั้งครับ
ผมว่าเข้าพับไม่ไหวว่ะ
วันนี้เขายังไม่ได้นอนนะครับ
แค่เทพแสงตัวเดียวก็เหลือเขือแล้ว
เออกินยาไม่ใช่ขวดนะฮะโทษที
เอ้า
<laughs>
อะไรวะผิดเหรอ
<laughs>
โอ้โหแบบว่า